บริษัทภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์สถานที่ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดภาคเอกชน ที่ดูแลคนไทยมาร่วม2ทศวรรษดำเนินนโยบายในการเลิกยาเสพติดอย่างปลอดภัย คืนคนรักกลับสู่ครอบครัว ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดด้วยความรักและความเข้าใจอย่างปลอดภัย ไม่ทรมาน ไม่อาเจียน โดยดร.ก้องล่าภูวดลอานนท์ประธานกรรมการบริหารบริษัทภูฟ้า ในฐานะประธานการจัดงานภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์รวมพลังคนไทยห่างไกลยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2567 ได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการรวมพลังทุกฝ่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชน เจ้าหน้าที่โรงเรียนรวมไปถึงประชาชน ให้ทุกคนได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด การเดินรณรงค์เพื่อให้เสียงของพวกเรานั้นดังไปถึงทุกๆคน และยังมีการจัดมอบกองทุนสนับสนุนพี่น้องตำรวจกว่า 19 สน.มอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดบัวแก้ว โรงเรียนวัดสุทธิสะอาด และได้มอบเงินเพื่อนำไปใช้ในเรื่องของอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ และยังมอบเงินกองทุนให้กับตัวแทนชุมชน เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมที่สนับสนุนและเสริมสร้างให้ชุมชนเข้มแข็ง และได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียน สถานีตำรวจตัวแทนชุมชน เพื่อให้ทุกคนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เพราะความรักความอบอุ่น ครอบครัวที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี จะเป็นเกราะป้องกันยาเสพติดที่ดีที่สุดค่ะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัทภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด www.phufaresthome.com ค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับที่สำคัญภูฟ้าเนี่ย คือตระหนักมาตลอดนะครับแล้วเราก็ปฏิบัติมาตลอดในการเรื่องของ ดูแลเรื่องของผู้ที่หลงผิดติดยาผมใช้คำว่าการที่เขาหลงผิดหรือว่าผิดพลาดหรือว่าพลั้งเผลอนะครับคือสิ่งเหล่านี้แก้ไขได้นะครับ บางครั้งเนี่ยคนเราที่หลงผิดติดยาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำหน้าที่ในการที่ ขับสารเสพติดออกนะครับมันก็ เป็นปกติแต่ก็ถือว่าเป็นการสั่งยาแต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้หายขาดจริงๆเนี่ย ตัวก้องล่าเองอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าครอบครัวสำคัญมากความรักความเมตตาความอบอุ่นอันนั้นแหละครับคือมันจะหายขาดจากการติดยาเสพติดอย่างแน่นอนเพราะว่ายาเสพติดจะไม่ใกล้เลยนะครับและผมบอกได้เลยว่าวัตถุประสงค์ในวันนี้ รู้สึกปลื้มใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยเฉพาะบกน.3 ท่านรองช้างหรือว่าพันตำรวจเอกโคสิทธิ์บุญทวีหรือรวมไปถึงทางบกน.4 นะครับก็ได้มาร่วมเหมือนกันแล้วก็ยังมีชาวบ้านอีกเยอะเลยคือประมาณว่าในเขตของพื้นที่ภูฟ้าในขณะนี้คลองสามวาเนี่ยนะฮะให้ความร่วมมือโรงเรียนก็ทั้งโรงเรียนวัดบัวแก้วโรงเรียนวัดสุทธิแล้วก็เยอะจนละลานตาวันนี้เต็มพื้นที่ของภูฟ้าเลยนะครับและตั้งใจอย่างยิ่งว่า เราจะก้าวหน้าในปีหน้าก็คงน่าจะมีประชาชนและก็โรงเรียนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความร่วมมือกันอีกมากมายทีเดียวครับ
ค่ะในอนาคตจะมีโครงการดีๆแบบนี้อีกไหม
อนาคตของทางเราเนี่ย เราค่อนข้างจะ ตั้งใจเพื่อที่จะทำ CSR เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนักคิดในเรื่องของการหลงผิดติดยานะครับ เพราะผมเคยได้นั่งคุยกับผู้เกี่ยวข้องด้านนี้เสมอนะครับว่า จริงๆแล้วเรื่องของการที่จะให้ผู้ที่หลงผิดติดยาเนี่ยหายจริงๆอ่ะ มันมาจากสถาบันครอบครัว ถ้าครอบครัวก็กลับคำเดิมนะครับว่าถ้าครอบครัวมีความรักความเมตตาความอบอุ่นเนี่ย เขาคงไม่ถวิลหาที่จะไปหาเรื่องยาเสพติดทั้งหลายเข้ามาในร่างกายตัวเอง เพราะรู้อยู่แล้วว่ายาเสพติดพิษร้ายทำร้ายร่างกายทำลายสมองนะครับ และผมก็เคยให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีหลายรายการนะครับที่บอกว่าเรื่องของยาเสพติดมันคือพิษร้ายทำลายชาติจริงๆ เพราะฉะนั้นวาระแห่งชาติเนี่ยผมอยากจะฝากถึง ผู้เกี่ยวข้องนะครับว่า จะกี่เม็ดก็แล้วแต่แค่เม็ดเดียวมันก็เป็นเรื่องแล้วมันก็เป็นผลแล้วนะครับอย่าเอาเข้ามาในร่างกายเลยจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่ สิ่งที่คิดว่ามันถูกต้องกฎหมายเนี่ย เชื่อไหมว่าสิ่งเสพติดที่มันดูแล้วมันถูกกฎหมายเนี่ยแต่ถ้ามันเกินขนาดเนี่ย มันก็สามารถสร้างพิษร้ายทำลายร่างกายได้ทั้งนั้นแหละขนาดโฆษณาก็ยังบอกอยู่แล้วว่าห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด <laughs> อันนี้คุยกันในแง่มุมเล่นๆกันนะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องของยาเสพติดเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่มากฝากไว้ด้วยนะครับผมก็เลยมีการจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกและเราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับ
คือ ต้องเข้าใจว่า พื้นฐานของ อาชญากรรมที่เกิดขึ้นบางครั้งเนี่ย ผู้กระทำมีส่วนในการ ติดยานะครับมีการใช้ยาเสพติด แล้วก็หลงผิด นะครับอันนี้ในส่วนของ ทางตำรวจเองก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องดูแลเรื่องป้องกันและปราบปราม นะครับแต่ในแง่ของการ ป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ยคือกลับไปดูแลชุมชนและครอบครัวเพราะปัญหามัน เริ่มจากที่ชุมชนและครอบครัวพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นหลักนะครับแล้วก็ทางโรงเรียน ก็มีส่วนร่วมในการช่วยดูแลเด็กๆด้วยนะที่วันนี้มีโรงเรียนมาด้วยก็คือจะให้ โรงเรียนตระหนักถึงปัญหาเรื่องนี้ยาเสพติดนะครับผมว่าถ้าเราลำพังเรา ดำเนินการเองเนี่ยเพียงลำหน่วยงานเดียวคงไม่ได้ต้องมี ราชการเอกชนแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องที่ เราแก้กันมาหลายปีแต่อยากให้มันยั่งยืนถาวรนะครับอยากให้ เมื่อมีการ นำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษแล้วเนี่ยการกลับคืนสู่สังคมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องให้โอกาส บุคคลเหล่านี้ในการกลับมาเป็นคนดีของสังคมโดยต้องยอมรับเขาด้วยว่าเขา ก็ไม่ได้ตั้งใจทำนะครับอันนี้เป็นโอกาส ที่เราให้โอกาสเขาด้วยในการที่เขาจะกลับตัวกลับใจเพราะงั้นไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราผลักเขาออกไปเนี่ยเขาจะกลับมาวงจรเดิมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้เขามีอาชีพเสริมด้วยในการทำงานต่อนะนี่เป็นเรื่องประเด็นหลักที่ทางตำรวจได้ทำงานเรื่องชุมชนยาเสพติดแล้วก็ชุมชนยั่งยืนที่เราทำกันมานะครับแล้วก็เรื่องการบำบัดของผู้ติดยาด้วยครับก็ทุกสิ่งอย่างที่พูดมามันถ้ามันผิดเราก็ต้องดำเนินการนะครับแต่เรื่องของทุกวันที่เราทำเนี่ย ทางตำรวจจะมีครู5 นาทีนะครูหน้าเสาธง5 นาทีที่เข้าไปบรรยายให้ความรู้เด็กๆแล้วก็ครูแดที่คอย บอกเกี่ยวกับเรื่องพิษภัยยาเสพติดเนี่ยเข้าไปตลอดเพราะว่า ผมใช้คำว่าถ้าจะปลูก วัคซีนเนี่ยต้องปลูกตั้งแต่เล็กๆถ้าตอนโตมันจะค่อนข้างยากนะอย่างที่เรานำเยาวชนในวันนี้มาเนี่ยหนึ่งคือบอกว่า ถ้าเราไป กระจายข่าวว่าวันนี้เราทำเพื่อต่อต้านยาเสพติดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการป้องกันแต่สิ่งที่เป็นรอบๆที่ท่านพูดเนี่ยคือเราไม่ได้นิ่งนอนใจถ้ามีเบาะแสมีอะไรเราดำเนินการเต็มที่อยู่แล้วซึ่งเป็นนโยบายที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดนะครับ
เราจริงๆแล้วเราเล็งเห็นถึง ความตั้งใจของคุณตำรวจถ้าเราเป็นประชาชนเราจะพูดคำนี้นะฮะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยบางทีบางครั้งต้องไปเจอกับเหตุการณ์ที่ ผู้ป่วยหมายความว่าผู้เสพเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วหลอน แล้วคุณคิดว่าเจ้าที่ตำรวจเขาจะปฏิเสธได้เหรอใช่ไหมเขาก็ต้องไปทำหน้าที่ระงับเหตุ สุดท้ายหัวล้างข้างแตกเอง นี่แหละคือเจตนาของภูฟ้าที่ได้คุยกับทางท่านรองช้างว่าภูฟ้าก็ขอเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่อยากจะช่วยให้คุณตำรวจมีพลังและมีกำลังใจในการที่จะออกไปช่วยจริงๆเขาก็ออกไปเพื่อที่จะปกป้องนั่นแหละนะครับไม่ได้ไปทำร้ายแต่ปรากฏว่าคนที่เสพยาเนี่ยคลุ้มคลั่งแล้วหลอนน่ะเขาไม่ได้สนใจว่าเขาเป็นใครเขาก็ทำร้ายคุณตำรวจเนี่ย และทางรองช้างเองก็เจอปัญหาแบบนี้บ่อยๆลูกน้องหัวล้างข้างแตกเนี่ยนี่คือเป็นที่มาของภูฟ้าว่าวันนี้จัดงานทำไมถึงเชิญคุณตำรวจ แต่ละสน.นะมาเป็นร่วมที่10 สน.เนี่ย
แล้วก็เชิญเด็กๆ เพราะว่าต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็ก
นะครับแล้วก็เชิญเด็กๆก็อยากจะปลูกฝังเยาวชนด้วยอย่างที่รองช้างได้บอกนะฮะต้องปลูกตั้งแต่เด็กๆอันนี้ก็เลยมารวมๆกัน
ๆค่ะ ค่ะ
นะครับ
ขอพูดอย่างได้ไหมคะวันนี้สิ่งที่เรียนรู้ได้อย่างหนึ่งก็คือความสามัคคีการทำดีเพื่อแผ่นดินเนี่ยทำอะไรก็ได้ขอให้เราได้ลงมือทำแล้วก็วันนี้ถ้าทุกคนจะมองเห็นปาฏิหาริย์จริงๆวันนี้คือฝนตก 90% นะคะถ้าเราตรวจดูอุณหภูมิจะเห็นว่าฝนตก 90% แต่ฟ้ายังมีตาเพราะเราคิดว่าเราทำดีแล้วก็ตั้งใจดีที่สุดในวันนี้
ลงเป็นน้ำมนต์
ขอบคุณใช่ลงแบบลงนิดหน่อยเป็นน้ำมนต์แต่สิ่งที่เราได้คือเยาวชนหลายร้อยคนมากเลยอยากให้เขารู้จักปัญหายาเสพติดตั้งแต่เด็กดีกว่ามารู้ตอนโตเพราะถ้ารู้ตอนโตบางครั้งอาจจะสายเกินไปเพราะฉะนั้นความสำคัญของการแก้ไขปัญหายาเสพติดก็คือการฟื้นฟูที่ถูกต้องครอบครัวที่อบอุ่นสิ่งแวดล้อมที่ดีและต้องได้ผู้เชี่ยวชาญที่ เก่งและก็เป็นงานด้วยค่ะ
สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือเมื่อกี้ท่านประธานกับท่านดรท่าน CEO ได้กล่าวไปแล้วก็คือเรื่องของความสำคัญของสถาบันครอบครัวนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของความอบอุ่น ของครอบครัวแล้วก็สังคมแวดล้อมนะครับที่จะทำให้คนไทยเราเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติดที่สุด และจุดที่เริ่มต้นได้มากที่สุดก็คือการปลูกฝังที่เยาวชน นะครับ การแก้ปัญหาดีที่สุดคือทำให้มันไม่เกิดเลย วันนี้ภูฟ้าก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้เด็กๆ เยาวชนน้องๆ นักเรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับภูฟ้าในการ ไม่ใช่แค่ไปปลูกฝังเขา แต่ให้เขาเป็นจุดเริ่มต้นในการไปคุยกับครอบครัว ในการไปคุยกับที่บ้าน คือคุยกับชุมชนรอบๆเขาว่าเนี่ยวันนี้หนูไปเดินกับพี่ๆภูฟ้ามานะ
ได้กินไอติม
เขาทำให้เราได้รู้ว่ายาเสพติดมันไม่ดียังไงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะได้ปลูกฝังไปเรื่อยๆ ในอนาคตว่า เขาจะห่างไกลจากยาเสพติดให้มากที่สุดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะก็ฟ้าธาริดาภูรณอานนท์นะคะก็ผู้จัดการฝ่ายกิจการระหว่างประเทศและที่ปรึกษาฝ่ายฟื้นฟูนะคะในฐานะที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะฟ้าก็อยากยืนยันเหมือนเดิมตั้งแต่ปีที่แล้วว่ายังไงการใช้สารเสพติดเนี่ยเราถือว่าเป็น substance use disorder นะคะซึ่งถือว่าเป็นโรคที่สามารถแก้ไขได้นะคะทางผู้ป่วยที่อาจจะมีปัญหาทางด้านจิตนะคะแล้วก็เราจะช่วยกันฟื้นฟูสมรรถภาพตรงนี้ให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมกับสังคมนะคะ ส่วนในวันต่อต้านยาเสพติดโลกตรงนี้ทางเราก็อยากจะแสดงจุดยืนนะคะแล้วก็ แสดงให้สังคมได้เห็นร่วมกันว่าเราอยู่ตรงนี้นะถ้าหากว่าต้องการอะไรก็ติดต่อเรามาได้เรายินดีที่จะช่วยเหลือเต็มที่ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้หมดไปจากผืนแผ่นดินไทยนะครับ เราต้องป้องกัน